ตรงกับที่ตลาดและทาง CGS เราคาดการณ์รวมถึงตัวผม คือค่อยๆลด
ค่ะ
ค่อยๆลด25ค่อยๆลดค่อยๆลดค่อยๆลด เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันเป็นค่าแบบนี้ปุ๊บเนี่ย อย่างที่ผมเคยคุยกับคุณกีตาร์นะครับ มันเกิด sell on fact ซึ่งเป็น sell on fact ที่เซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งของผมก็คือมัน sell on fact ในทองในพันธบัตรด้วย แล้วผมเห็นตัวเลข flow ขายมาค่อนข้างเยอะ นะครับ แล้วก็ในหุ้นบ้างแต่หุ้นแข็งกว่า เพราะนั้นเนี่ยภาพมันเลยเป็น soft land เพราะว่ามันเขาเฟดเขาจะค่อยๆลดเนี่ย25รอบนี้แล้วก็จะมี25 25แล้วปรับ GDP ขึ้นนะ ยังมั่นใจอยู่แม้ว่าตลาดแรงงานจะชะลอตัว แต่ยังมั่นใจ แล้วการลดดอกเบี้ยตรงนี้น่าจะค่อยๆช่วย เพราะนั้นพอมันเป็น soft land สินทรัพย์เสี่ยงมันเหมือนจะได้จิตวิทยาเชิงบวกที่ดีกว่า
ค่ะ
นะครับ เพราะนั้น หุ้นสหรัฐเลยผันผวนและมีการปรับตัวสูงขึ้นไปในบางดัชนี นะฮะอันนี้คือสิ่งที่ทางตลาดคิด ซึ่งวันนี้ผมว่าหุ้นไทยเรา ก็น่าจะได้อานิสงส์
ค่ะ
เชิงบวก sideway to sideway up ครับ